เมนูเด็ดวันนี้คืออะไร ไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกชายเขาได้มาค่ะ อึ่ง ภาษาบ้านป้าแมงเขาเรียกอึ่งเผาค่ะ ท่านผู้ชม มีราคาแพงมากเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ลูกชายเขาจะทำต้มค่ะ ต้มยำอึ่งนะคะ แต่ว่าการที่จะทำประกอบเป็นเมนูต้มยำนะคะ อันดับแรกต้อง ต้มน้ำร้อนนะคะ ต้มน้ำร้อนลวกคาวเขาก่อนนะคะ แล้วค่อยทำเป็น ต้มยำค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการลวกนะคะ
อืมจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ตอนนี้เราลวกก่อนนะคะ ลวกแล้วก็นำไปล้างนะคะ ไปนอกน้ำเย็นแล้วก็ล้างคาวออกนะคะ ขั้นตอนทำความสะอาดลวกน้ำเอากลิ่นคาวเขาออกนะคะ นอกน้ำเย็นค่ะ ตอนนี้ นำ อึ่งที่ ลวกด้วยน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มานอกน้ำเย็นค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ
ล้างมือมัน
ล้างเมือกล้าง
มา
คาวก็ออกเห็นไหมคะเนี่ย ลอง ทำความสะอาดค่ะ
ออกให้หมดเลย
เอาออกให้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ ยกขึ้นดู เห็นไหมคะท่านผู้ชม ถ้าเรา ลอกเมือกที่อยู่ข้างนอกของเขาออกแล้วเขาจะดูสะอาดนะคะ น่ากินค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ลวกน้ำแล้วก็น็อกน้ำเย็นแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราจะทำต้มยำค่ะ เดี๋ยวลูกชาย เป็นคน ทำเมนูนี้ค่ะ รอน้ำเดือดก่อนค่ะท่านผู้ชม พอน้ำเดือดปุดปุดปุดแล้วค่อยใส่ลงไป น้ำเดือดพล่านแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะใส่อึ่งอ่างลงนะคะ แล้วก็นี่ก็คือยอดมะขามค่ะ เราจะตัดเปรี้ยวนะคะ ด้วยยอดมะขามค่ะ เห็นไหมคะ ยอดมะขามอ่อนค่ะ
พระเอก
นี่
ระวังกระเด็นเด้อ
ได้เลย โอเค นี่เลยพระเอกนะคะ <laughs> เมนูนี้นะคะ มีเมนู ต้มยำอึ่งนะคะ อึ่งเผาค่ะท่านผู้ชม ลูกชายเห็นไหม เมนูเด็ดค่ะ ตอนนี้ได้ใส่ใบมะขามลงไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีรสเปรี้ยวค่ะ เห็นไหมคะ ต้มยำอึ่งค่ะ ต้มอึ่งเผาค่ะท่านผู้ชม ภาษาบ้านป้าแมงเอิ้นอึ่งเผาเนาะ น่ากินไหมคะ <laughs> เดือดพล่านเลยค่ะ เคี่ยวจนเปื่อยนะคะ เปื่อยได้ที่แล้วค่ะตอนนี้ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เย้ เมนู สุดยอดเลย ว้าว เปื่อย <laughs> เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เห็นไหม ว้าว สุดยอดเลย ว้าว ท่านผู้ชมดูสิ ตัวแป้งๆอ้วนๆ <laughs> น่ากินไหมคะ โอเคค่ะ ว้าว ดูสิ ต้มยำอึ่งนะคะ ต้มยำอึ่งใบมะขามอ่อน เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ